จากรายงาน IQ Air พบว่าในช่วงปี 2561 ถึง 2566 ประเทศไทยประสบปัญหาด้านมลพิษทางอากาศและปัญหาฝุ่น PM 2.5 ขั้นรุนแรง มีคุณภาพอากาศที่แย่เป็นที่สุดเป็นอันดับที่ 36 ของโลก และเป็นอันดับที่ 5 ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หนึ่งสาเหตุสำคัญของการเกิดฝุ่น PM 2.5 เกิดจากการเผาในที่โล่งทั้งพื้นที่ป่าและพื้นที่ภาคการเกษตร โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปีทำให้คนไทยกว่า 10.5 ล้านคน ป่วยด้วยโรคทางที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง ส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพ นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบต่อด้านการเกษตร ด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม และในปี 2568 ปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น ข้อมูลจุดความร้อนจากเจสดาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 21 กุมภาพันธ์ 2568 พบว่าอำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น มีจุดความร้อนจากพื้นที่การเกษตรจำนวน 33 จุด แบ่งเป็นพื้นที่ปลูกข้าว 18 จุด และพื้นที่ปลูกอ้อย 15 จุด สำนักงานเกษตรอำเภอสีชมพู ได้เล็งเห็นถึงปัญหาและให้ความสำคัญในการรณรงค์การหยุดเผาในพื้นที่ด้านการเกษตร โดยการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับผลกระทบหรือผลเสียที่เกิดจากการเผา แนวทางการบริหารจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นตอซัง ฟางข้าว มันสำปะหลัง ใบอ้อย เป็นต้น ข้อดีของการไถกลบ รวมถึงสร้างการรับรู้เกี่ยวกับมาตรการทางกฎหมายให้กับเกษตรกรรับรู้รับทราบ โดยผ่านการประชาสัมพันธ์ทั้งสื่อออนไลน์ หอกระจายข่าว และเวทีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านระดับอำเภอ การประชุมความมั่นคงระดับตำบล การประชาคมระดับหมู่บ้าน และบูรณาการกับโครงการต่างๆ ของกรมส่งเสริมการเกษตร อาทิ โครงการ Smart Farmer โครงการผลิตมันสำปะหลังสะอาดเพื่อให้เกษตรกรตระหนักถึงความสำคัญของการหยุดเผา และเป็นกระบอกเสียงส่งต่อการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนต่อไป
อำเภอสีชมพู ร่วมใจหยุดเผา เฮ้